เมื่อกี้ยังไม่ตกใจอ่ะเนี่ยเอาไปดู
เก็บไปแล้วมึง
เนี่ย
รองเท้าเหรอโอ้โหรองเท้าหอยโอเนี่ย
รองเท้านี่เนี่ยแพง ยังไม่กล้าใส่เลย
20,000อ่ะ
ว่าเดี๋ยวเลอะ
อืมเลอะใช่ไหม
แลกสิทธิ์ซื้อคงไม่แพงหรอก
บิน
ดูบินเหรอป๋า
เท่าไหร่
40,000
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mr. Oz นะครับเพิ่งตื่นเลยครับวันนี้มาอยู่บ้านผมนะครับที่กรุงเทพนี่ บังเอิญไปเลื่อนเฟซเห็นอันนี้ก็เลยสั่งมาใครรู้จักเหมือนมันจะเจ้าเดียวกับโดนัททองคำนะแต่อันนี้มันเป็นบราวนี่ทองคำนะผมเห็นแล้วมันน่าสนใจดีผมก็เลยสั่งมาเดี๋ยวเตรียมไว้ให้พ่อกับแม่ลองกินดูนะครับว่าขนมทองคำเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะแล้วเดี๋ยวก็เราจะบอกราคาเว่อร์ๆเลยให้ตกใจนะครับนะเดี๋ยวไปดูกันว่าพ่อกับแม่ผมจะอร่อยไหมนะครับและถ้ารู้ราคานี่จะเป็นยังไงนะครับไปตอนนี้สภาพกูนี่ไม่น่าซื้อบราวนี่ทองคำเลยเนี่ยเพิ่งตื่นอย่างเงี้ยแหละแต่ผมใหม่ผมสั้นเลยสั้นไปเยอะเลยเดี๋ยวรอมันยาวหน่อยนะ อ้าวกินข้าวแล้วแม่
อ่ะกินข้าวเสร็จแล้วเนี่ยโอเคไหม
นี่วันนี้มีนี้ให้กิน
เหรอคะโอ้ยมีของแปลกแล้วเอ้ยไม่ใช่วันเกิดซะหน่อย
ไม่ใช่วันเกิดแต่ว่า
<laughs> วันเค้กเหรอ
น่าจะไม่เคยกินอ่ะลองแกะดูว่ามันคืออะไร
เซอร์ไพรส์คุณผู้หญิง
เนี่ยให้กินด้วยกันไม่เคยกินหรอกว่าไง
เคยกินทุกอย่าง
โอ้โห หลายชั้นจังโอ้โหอะไรนะ เจ๊ โอ้โห
เคยกินเปล่าทองคำแท่ง
ว้ายกินได้ไงลูกทองคำตายแล้ว
ช็อกโกแลตเบิ้ง
ขนมทองคำไง
โอ้โหแล้วกินได้เหรอทองคำเนี่ย
ทำจากทองคำอ่ะ
โอ้จะกินได้เหรอคะทองคำโอ้ไม่แม่ดูเฉยแม่ดูเฉยเออ
อย่าเพิ่งกินอย่าเพิ่งกินขอถ่ายรูปไว้หน่อย วางไว้ก่อนวางไว้ก่อนนะ
แม่ดูเฉยโอ้โหทองคำแท่ง โอ้โหถ้าเห็นนี่ต้องเอาไป
ให้ทองคำดีกว่ามากินมัน ข้างในไส้ช็อกโกแลตอ่ะ
ว้าวช็อกโกแลตหุ้มทองคำเหรอ
รู้ไว้ชิ้นเท่าไหร่เนี่ย
300 บาท
เฮ้ยถูกไว้
1 2 3 4 5 5 ชิ้น
อ้าว
ลองกินดูก่อนอ่ะใครกินก่อน
ให้แม่เธอกิน
อ่ะป๋าลองอ่ะป๋าลองก่อน
กินกันไหนกินชิ้นเล็กแบนเราแบ่งกันกินก่อนอ่ะ
อ่ะป๋า
วันปลอมกัดไว้ได้วันปลอมกัดไว้ได้
กินทั้ง
หยดน้ำตายังไม่ทันหล่น ลงถึงบนพื้น
แท่งเลย
นะ
อ๋อช็อกโกแลตหุ้มทองคำทองคำ
ช็อกโกแลต
กินเลยกินเลย
เปลว กินได้ลูกทองคำเปลว
กินได้ทองคำนี่ทองคำกินได้ ทองคำแบบว่าไว้ทำอาหาร
แม่กินของคาวอยู่กินของหวานได้เนาะกี่พันจ๊ะเนี่ย
กินก่อนเดี๋ยวค่อยบอก
เดี๋ยวกินไม่ลง
<laughs> เดี๋ยวกินไม่ลง
โอ้โหช็อกโกแลตอ้วนแน่เลย
กัดเลยไม่ได้เหรอมันแข็งเหรอ
ไอ้แข็งนิ่ม
เหรอ
โอ้มีถั่วด้วยใช่เดี๋ยวมันเยอะเกินไปไงลูก ทองคำมันเนี่ยโอ้ยตายแล้วกินทองจะรวยแล้ว
กินเลย
ทองคำปาดหน้าเอง
เพราะทองปิดหน้า
ไม่หวานมาก
ได้ไหมพอได้ไหม
พอได้
กินแล้วให้เดาราคามาให้มาเท่าไหร่
นี่รู้ไหม
เท่าไหร่
ถ้าเป็นทองคำมาวางนี่โอ้โห ตื่นเต้นเซอร์ไพรส์
ชอบทองคำจริงมากกว่าใช่ไหม
ใช่
แท่งเหรอ
โอ้
เซอร์ไพรส์มากกว่านี้ต้อง10 เท่า
แพงอะดิทองคำจริง
10 บาทจังเข้านิ้วก้อยเปล่าไม่รู้
เอามาทำอะไรใช่ไหม แท่งหมดนี่ก็ตั้งกี่ร้อยบาทเนาะ
เดี๋ยวหล่นหาย หล่นหาย
กินให้หมดอ่ะแล้วก็เดาราคา
โหเยอะเนี่ยลูก
อร่อยไหมพอได้ไหม
สงสัยถ้าอย่างนี้ช่างคง800 900
จิ้มเข้าไปดู
มา เดาราคากันถ้าใครเดาถูกเดี๋ยวให้ตังค์ด้วย
1,200ก็1,200
แท่งละ1,200นะ แม่คิดนานเว้ย
หมดหน้า7,500
แม่คิดนานเว้ย
กำลังเดาว่า 3,000 ไหมเนี่ย
แท่งละ3,000เลยเหรอ
กล่องเนี่ย 3,000 ได้ไหม
เอาแท่งหรือแท่ง
เอาเป็นแท่งเหรอ แท่ง500อ่ะ
แท่งละ500นะ
โอ้
ป้าบอกแท่งละเท่าไหร่นะ
1,200
เอาแม่500อ่ะ
สรุปนะ
แม่เดา500นะคะ
แท่งละ2,000 บาท
เห็นไหม
โอ้โห 2,500 ตายแล้วแม่
ปลายทางเป็นช้ำครั้งนี้ฉันคงจะทนไม่ได้นาน
โอ้โหแม่
แม่ไม่กล้ากินแล้ว
วงการนี้อยู่ไม่ได้แล้วเราเดาไม่ถูก
ล้อเล่นล้อเล่นเอาราคาจริงนะ นี่เขาลดราคาอยู่กล่องนี้พันเดียว
พันเดียว
พันเดียว
เห็นไหมใกล้เคียงไหม
500เกือบเกือบถูก
500จะเกือบถูกได้ไงเลยโอ้โห
ไหนเอามากินหน่อยดิ
มันมีสีถ้าสีเนี่ยก็คนละ500 เนาะ
มันไม่หวานอีกแล้ว
กินมั่ง
ก็กินแบบคิดแคทชาเขียวลูกอันนี้มันนั่นไปคิดแคทชาเขียวมันจะกรอบๆกว่านี้
ขอไม่ถึงเหรอ
เขาเรียกบราวนี่มันจะเป็นช็อกโกแลตแบบไม่แข็งนุ่มๆโหไม่
ก็ถั่วผัก
ค่อยหวาน
ไม่หวาน
ไม่ค่อยหวานอ่ะดีแล้วไม่หวานมากดีแล้วค่ะ
ไม่หวาน
ข้าวต้มยำไหมคะ
ดีไหมวันหลังซื้อกินเนี่ย
ไม่ดีอย่าซื้อเลย
พอแล้วค่ะพอแล้วแก่แล้ว
ซื้อทองมาเส้นเท่าหนวดกุ้งดีกว่าเซอร์ไพรส์โอ้โหอย่างนี้ไม่เซอร์ไพรส์เลย
เหรอ เมื่อกี้ยังไม่ตกใจอ่ะเนี่ยเอาไปดู
เตรียมไปแล้วมึง
เนี่ย
นี่ตอนนี้เงินและล่ะ ข้ารู้เอง
ไม่ใช่เงิน <laughs> ให้ดูว่าเนี่ยเมื่อกี้ไม่แพงใช่ไหม ไหนอ่านอย่างนี้เท่าไหร่
ไม่อ่านไม่ออกได้ละได้แล้ว
ดีออรู้จักไหมดีออ
รองเท้าเหรอโอ้โหรองเท้าของไอโอเนี่ย
รองเท้านี่เนี่ยแพง
โอ้แพงข้าก็ไม่ใส่หรอก
โอ้ใช่ไหม <laughs> นี่เนี่ยแพงจริงแต่ไม่บอกนะกี่บาทให้ทายกี่บาท
ค่ะ
คู่ละ20,000
เนี่ยไม่บอก
นะ
เดี๋ยวค่อยบอกทีหลัง
คู่ละ20,000
ให้แม่ดู
ป๋าซื้อมากี่หมื่นรองเท้าป๋า
ไม่ใช่ขอโอนซื้อ
ยังไม่กล้าใส่เลยเนี่ย
20,000อ่ะ
ว่าเดี๋ยวเลอะ
เลอะใช่ไหม
แลกสิทธิ์ซื้อคงไม่แพงหรอก
<laughs> บิน
ดูบินเหรอดูบินเหรอแอบดูบินเหรอป๋า
เท่าไหร่
40,000ใส่แล้วห่อได้โอ้ย
ใส่แล้วห่อได้ไหมคะเนี่ย
นานๆซื้อทีเหลือคู่สุดท้ายในประเทศไทย
ไม่สวยหรอก นั่นแหละคู่แรกข้าก็ไปซื้อ20,000ข้ายังแพงเลย
2,700แม่ยังหยิบวางคืน
โอ้ไม่บอกก็ได้ไปซื้อให้โถ
ยัง
10,000อะไรแม่
ดาว 10,000
แม่ดาว10,000ใช่ไหม
เอาเผื่อเขาลดราคาให้
แม่ดูใบเสร็จดิแม่ดูใบเสร็จดิ
กี้ก็บอกว่า40,000นี่
เอาเผื่อเขาลดราคาให้
60,000
แม่ไม่เชื่อไงแม่ดูใบเสร็จก่อนว่าเรื่องจริงเปล่า
โว้ย 40,000 ไม่ไหว 40,000ไม่ไหว
ไม่ไหวอะอะไรเหรอ
ใครจะกล้าซื้อลูกโอ้โห
อ่ะ ก็นี่คุณชายก็ซื้อมาแล้วอ่ะ
40,000เหรอ
เอาสักคู่ไหมปะ
เดาว่า10,000ก็หรูแล้วเนี่ยโอ้โห40,000เลยเหรอคะลูก
เอาเป็นเงินเป็นทองเลยใช่ไหม
โอ้จ้า
อืม
เอา40,000มาเหยียบลูกชาย ตลาดไม่ได้นะ
แพงยังตกใจยังอันนี้
อืม
ยังไม่แพงเหรอ
ใจเหรอไม่ตกใจเหรอคะ
ของฉันซื้อเต็มที่ก็
ตกใจหน่อย10,000
เหรอรองเท้าเป็นมือเลยเหรอปะ
8,000 6,000
8,000เอง
เอา 8,000เซ็นทรัล
โอ้ยรองเท้าอะไรอ่ะ รองเท้าอะไรอ่ะ
นี่ ไปซื้อมาจากเซ็นทรัลเลยนะโชว์
ไหนโชว์บ้างดิ เออไม่เคยบอกเลยไหนอ่ะ
มียี่ห้อ
โอ้โหดำหมดเลย
flip flop เหรอหรืออะไร
เออ
แล้วก็ไหนอีกคู่นึง
ใช่ไหม
น่าใช่
เนี่ยเซ็นทรัลนะคะเซ็นทรัลนะ
โอ้โห flip flop เว้ย
ใช่
แล้วคู่ไหนอีกนะ
8,000 บาทนี่ขนาดลดราคานะ
ใช่ใช่ใช่ ลดแล้วเหลือ8,000ใช่ไหม
อืม
โอ้นี่ไม่ธรรมดาแล้วเนี่ย
นี่ของแท้นะเนี่ย
เออเห็นกล่องแล้วเนี่ย
ไม่ธรรมดา โอ้โห ไม่ธรรมดา
กางเกงใส่เอวเท่าไหร่
เอวไม่ต้องแล้วกางเกงเดี๋ยวนี้เอว 32ก็ฟิตแล้ว
สามเท่าไหร่ ไม่เอาความจริงดิดูไม่น่าใส่ได้เอว32
36
เออ36 นะ
ใส่ไม่ได้เดี๋ยวนี้มันหลวมแล้ว
34เหรอ
32เอง
เดี๋ยวไว้จับแต่งตัวเป็นวัยรุ่นนะครับใครอยากดูนะครับกดไลค์เข้ามาเยอะเอ้ยเดี๋ยววัยรุ่นเขาแต่งตัวไงเดี๋ยวจับใส่แบบคาเดฟอะไรอย่างงี้
นี่ก็รุนแล้ว เดี๋ยวจะไปยอมผมขาเด็บก็ยังมีเลย
โอ้ยอมได้เหรอเดี๋ยวผมร่วงหมดนะ
2,000 years later.
โอ้โห อยู่เกาหลีอยู่วะแต่งตัวหนาวมาก
ว่าอันนี้มันเป็นเขาเรียกว่าเสื้อกัน UV จ้ะนี่อยู่ในห้องก็กัน
ลองแต่งตัวอย่างนี้อยู่บ้านเหรอโอ้ผู้ดีผู้ดีเมื่อวานซื้ออันนี้มาให้พ่อกับแม่ชิมร้านเดียวกับไอโดนัททองคำ
อ๋ออันนี้ก็ราคาแพงเท่ากันนะสิ
ไม่ใช่นี่ถูกกว่า
โอ้ อย่างกับทองคำแท่งเนี่ย
ทองคำเออสวยนะทำสวยอยู่แต่มันขนาดค่อนข้างใหญ่อะจุกๆเลยอะ
ฟังนะ โคตรแข็งเลย
<laughs> เออมันน่าจะแข็งเพราะแช่ตู้เย็นด้วยแหละ
แข็งมากเลยอะ
เหมือนแดกทองอะไม่เข้าเหรอ <laughs> แต่แช่ตู้เย็นเลยนานเกิน น่ามีถั่วข้างในหน่อย ไอ้น้องแม็กมึงเซ็นเซอร์ให้กูด้วยนะ
ฮะ
เซ็นเซอร์ให้กูด้วยนะอยู่ดีจะบอกนี้ไม่ได้นะ
เอาก็มัน ให้พูดว่าอะไร
อ่ะก็พูดว่าอ่ะก็พอได้แต่ว่าไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยพอเออ
แปะทองทำไมให้ดูแพง
เอามันร้านมันต้องดูแพงไงเป็นคอนเซ็ปต์
หมดนี้เท่าไหร่กี่ชิ้นนะกี่ชิ้นฮะ
5 ชิ้นมั้ง
ค่ะ
1,000อ่ะ ยังจะกินอีก
ชิ้นละ200เหรอ
<laughs>
แปะทองเหมือนดูแพงแต่มันก็เลอะเทอะอะเหมือนไปงาน
แล้ว
ฝังลูกนิมิตอะ
แต่คนชอบแล้วกันแล้วแต่คนชอบแล้วกัน
ก็กูจ่ายตังค์อะ
อ๋อโอเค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 
ก็กูจ่ายตังค์กูก็ต้องบอกได้ว่ามัน
เราอาจจะแช่ตู้เย็นนานเลยไม่อร่อย
ไม่รสชาติ
<laughs> โอ้จะเอาให้ได้เลย
ไม่ใช่ texture นะมันแบบ
อ๋อ
บราวนี่อะเข้าใจไหมคือเยลเป็นคนชอบกินช็อกโกแลตเนี่ย
อ๋อชอบกินชอบกิน
แล้วเยลรู้สึกว่าบราวนี่มันต้องแบบบราวนี่ที่เยลชอบนะไม่รู้นะว่าบราวนี่คนอื่นกินยังไงแต่บราวนี่ที่เยลชอบมันจะหนึบหนึบขมขมแต่อันนี้อาจจะเป็นสูตรของทางร้านเขาก็
อืมอืม ถ้าเขาจ้าง tie-in 50,000 โอ้ย
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
ใครสั่งจองไปบ้าง
แค่สั่งจองก็เต็มหมดแล้ว
ตอนนี้จองรอบแรกเต็มไปแล้ว30ตัวนะครับ
Oh my god!
เหลือรอบสองนะคะ รอบสองก็กำลังจะเปิดเร็วๆนี้
แล้วแต่คนชอบนะ หลายคนเขาอาจจะไม่เข้าใจว่าเสื้อ OVP เดี๋ยวนี้มันฮิตอะไรกันนะมันก็แล้วแต่คนชอบ ตอนแรกผมก็ไม่ได้ชอบอะไรหรอกแล้วผมลองมาใส่ดูผมชอบ ไอ้พวกนี้มันก็เน้นที่เนื้อผ้ามันจะดีและลายมันจะสกรีนสวย
บางคนเขาก็ไม่เข้าใจหรอกว่าทำไมมันถึงแพงอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็แล้วแต่คนชอบของความชอบเนาะ
มัน ราคาเขาประมาณนั่นแหละ 2-3 พัน
ความชอบส่วนบุคคลนะคะ
อันนี้ของผมบอกราคาไปเลยก็ได้ 3,200 บาท มันก็จะผ้าดีแล้วก็สกรีนสวย
แต่ เยอะชอบนะเพราะว่ามันซักแล้วมันไม่หลุด
ใช่เขาเรียกสกรีนจม
มันสกรีนแบบดีอ่ะอันเนี้ย
มาจับจองกันได้เผื่อว่าจะราคาขึ้นไปบ้าง ของพวกนี้มีราคานะบางลายไปเป็นหมื่นแล้วอะไรเงี้ย ฝากเลยครับเพจโอดินแวร์นะครับ ใส่ดูก็ได้
แต่ชอบนะ เยลอะชอบลายนี้ ตั้งใจออกแบบมากๆอะบอกเลย เนี่ยคือชอบอะเยลชอบมากเลย
สีสันมันสวยดีอะ
คอนเซปต์ของมันคือแบบว่าทุกคนมีโจ๊กเกอร์ในตัวเว้ย คือด้านหน้าก็จะเป็นโจ๊กเกอร์อารมณ์หนึ่งใช่ไหมคะ
ใส่แล้วแบบอยากขายยาบ้า <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น
บ้า เนี่ย แล้วก็ด้านหลังมันก็จะเป็นแบบ
โจ๊กเกอร์อีกคนหนึ่ง
อาละวาดแล้วอะไรอย่างเงี้ย เหมือนแบบไม่เก็บงำความรู้สึกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
นี่โอเคนะครับ ถ้าใครสนใจไปติดตามได้ที่เพจโอดินแวร์นะครับ เดี๋ยวรอถ่ายแบบก่อนแล้วรอเปิดขายรอบ2แต่ช่วงนี้อาจจะติดงานเยอะไปหน่อย แล้วก็ติดช่วงโควิดด้วย แต่ยังไงเดี๋ยวรอถ่ายแบบประมาณปลายเดือนนี้แหละ
ใช่
คลิปนี้ลาไปแล้วครับ
ไม่อร่อย
เฮ้ย <laughs> ลาไปก่อนครับ ชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ